ต้มคอไก่ครับมื้อแลง ครับเตรียมไว้แล้วครับ ข้างหม้อต้มน้ำเรียบร้อยพี่น้อง เตรียมข่าเตรียมตะไคร้ครับ ข่าตะไคร้ลงเรียบร้อยครับ รอน้ำเดือดครับ พอเดือดแล้วก็ไก่ลงครับพี่น้อง ตีนไก่ครับ กำลังสุกพี่น้อง ต้มตีนไก่พี่น้อง เมนูมื้อแลงครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ ข้าวแลงพี่น้อง นะครับ ครับผมแค่นี้ครับ สวัสดีครับ